เพราะอะไรนะคะที่เราถึงต้องสะกดจิตตัวเองนะคะทุกคน ทุกคนสังเกตไหมว่าเวลาเรานะคะที่รู้สึกหมดพลังรู้สึกแค่รู้สึกไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเราจะต้องการกำลังใจจากคำพูดของคนหรือว่าต้องการแบบอยู่ใกล้ๆใครสักคนนึงเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เราจริงไหมคะทุกคนพอเรารู้สึกว่าอยากได้พลังจากคนอื่นปุ๊บนะคะมันจะเป็นที่มาของคำว่าเราทำไมไม่ย้อนกลับมาให้พลังกับตัวเราเองนั่นเองนะคะทุกคนวันนี้นะคะจะมาบอกวิธีนะคะการให้พลังตัวเองนะคะง่ายๆด้วยการที่เรานะคะสะกดจิตตัวเองนะคะวิธีง่ายๆที่เราทำเองไม่ต้องรอใครนะคะไม่ต้องไปอขอพลังจากคนอื่นหรือว่าต้องอไปเรียกร้องใครให้เข้ามาพูดดีๆหรือทำความรู้สึกดีๆให้เรานะคะวันนี้นะคะการที่เราสะกดจิตตัวเองนะคะง่ายๆเพียงเรานะคะไปยืนหน้ากระจกมองตาตัวเองนะคะมองตาเราและจงพูดในสิ่งที่เรานะคะอยากจะเป็นนะคะถ้าคนที่รู้สึกว่าเราอ่อนแอเราไม่มีพลังนะคะเราพูดไปเลยว่าฉันคือคนพลังงานสูงและจ้องหน้าไอ้จ้องตาตัวเองนะคะฉันคือคนพลังงานสูงฉันคือคนที่มีความสุขที่สุดในโลกฉันคือคนที่โชคดีที่สุดในโลกฉันคือ นักขายมือทองหรือว่าฉันเป็นคนที่สุขภาพดีคือเราพูดในสิ่งนะคะที่เราอยากจะได้อยากจะเป็นนะคะพูดซ้ำๆนะคะพูดจะรู้สึกแบบบางคนจนขนลุกบางคนแบบมีรู้สึกการสั่นสะเทือนของร่างกายนั่นก็คือว่าจิตใต้สำนึกเรานะรับรู้นะคะเพียงเราทำนะคะแบบนี้นะคะบ่อยๆนะคะถ้าเป็นไปได้ก็คือวันหนึ่งนะคะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนหรืออะไรก็ได้เราทำให้ให้เวลาที่เราแบบนึกได้หรือเรามีเวลาทำก็ทำแต่ต้องทำทุกๆวันซ้ำๆกันบ่อยๆนะคะพลังจากร่างกายเรานะคะจะส่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะมันจะรู้สึกให้เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเรามีพลังด้วยตัวเราเองมากขึ้นนะคะทำง่ายๆแค่นี้ทุกวันนะคะแล้วเราจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงจากพลังภายในตัวเรานั่นเองนะคะด้วยความปรารถนาดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ